การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ นางอนงค์ ชาญณรงค์ ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านยางจรม โคกตระมูง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตรำดม นางอนงค์ ชาญณรงค์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ ห้าสิบเก้า ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตรำดม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านตรำดม สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านภูมิสตึง สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสุรพินพิทยา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสุรินทรศึกษา ประวัติการทำงาน เริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่ง ครูผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดบ้านตรำดม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านยางจรมโคกตระมูง วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านยางจรม โคกตระมูง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตรำดม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ หก ปี สอง เดือน การปฏิบัติงาน การปฏิบัติการสอนมีดังนี้ ปฏิบัติการสอนในระดับประถมวัย ชั้นเตรียมอนุบาลหนึ่ง จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หก กิจกรรมต่อวันได้แก่ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นางอนงค์ ชาญณรงค์ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติหน้าที่งานพัสดุ งานกิจกรรมร่วมกับชุมชน งานผู้ปกครองและศิษย์เก่า งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมินการเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่งวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย นางอนงค์ ชาญณรงค์ ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับข้อกำหนดของทางองค์กร รวมทั้งการแสดงออกทางอารมณ์ ท่าทางกิริยาและการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต อีกทั้งปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางอนงค์ ชาญณรงค์ ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทำงานในด้านการสอน งานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่น และรับผิดชอบงานสอน อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ดูแลเอาใจใส่นักเรียน ให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ ความประพฤติที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม นางอนงค์ ชาญณรงค์ ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยการกำหนดเป้าหมาย ในการปฏิบัติงาน มีการติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษา เรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ มีความรักความเมตตา ส่งเสริมสนับสนุน ให้บริการแก่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนในทางลบต่อองค์กร โดยยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางอนงค์ ชาญณรงค์ มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู อย่างเคร่งครัด ทำให้เกิดความรักความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมงาน ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางอนงค์ ชาญณรงค์ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอน และกิจกรรมล่วงหน้า จัดทำจัดหาสื่อ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอน อย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เสียสละเวลาตนเอง และเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหา ของผู้เรียนในด้านต่างๆ ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำและออกแบบกิจกรรมการเรียน กำหนดสื่อและแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ มุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรมประชุมสัมมนาทางวิชาการ จากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอกเป็นประจำ สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี มีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการ ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ประสานผู้ปกครอง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไว้วางใจ ในการฝากบุตรหลานให้มาดูแล และให้การศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับชุมชนหน่วยงานราชการอื่นๆ กับชุมชนและหน่วยงานราชการอื่นๆ สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการ ในหมู่เพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือสนับสนุน เพื่อนร่วมงาน แสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตาม ได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ และกลุ่มคนที่หลากหลาย มีการเสริมแรงให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ ห้า การออกแบบการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบการเรียนรู้ และนำผลการออกแบบการเรียนรู้ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้อย่างเหมาะสม สมรรถนะที่ หก การพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และความภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียน และจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพ สมรรถนะที่ เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศ ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ สาม งานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ นางอนงค์ ชาญณรงค์ ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ให้บริการทางสังคมด้านวิชาการ แก้ปัญหาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ได้อย่างเป็นระบบ มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ มีนิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม ตามลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติหน้าที่ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นางอนงค์ ชาญณรงค์ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และประสบผลสำเร็จ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย อันส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป